เอ็นดูลูกสาวซุปตาร์คนนี้ไม่รู้แม่เป็นดาราถูกบล็อกไม่ให้ดูผลงาน อีกหนึ่งนางเอกซุปตาร์เบอร์ต้นของเมืองไทยอย่างเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณที่เรียกได้ว่าไม่จมไม่หายผ่านไปกี่ปียังปัง มีลูกแล้วยังปังทั้งรูปร่างหน้าตาและชื่อเสียง ล่าสุดสาวเจนนี่เป็นแขกรับเชิญในรายการหอมกับหอยโชว์ เผยว่าทุกวันนี้บล็อกทั้งแม่และบล็อกทั้งลูกด้วย ภาพที่เห็นตรงนี้คือภาพที่สร้าง แต่ภาพเป็นจริงเวลาโนล่าเจอ ก็คือคนใช้ ห้ามเห็นเนื้อ จะไม่มีการเห็นชุดนี้อยู่ในบ้านเลย ต้องแอบ ลูกไม่เคยรู้ว่าแม่มีไอจี เขาจะไม่รู้ว่าคุณแม่เล่นละคร คำว่าละครคืออะไร เขาจะไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าคุณแม่เป็นดารา เวลาแม่แต่งหน้าเสร็จ โอเคสวย คุณแม่ไปทำงาน ไปไลฟ์ ไลฟ์คืออะไรคะ ไลฟ์ในกล่องสี่เหลี่ยม ไม่บอกด้วยว่าในทีวี โทรศัพท์ หม่ามี้อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม เดี๋ยวหม่ามี้กลับมา เคยลองดู แค่เอวลอยนิดเดียวเองนะ ร้องไห้ เอามือมาปิด หม่ามี้ใส่แบบนี้ออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ทำไมอะลูก มันเห็นพุง พุง ก็คือไม่ได้เลย เราเป็นคนกอดรัดฟัดเหวี่ยงตลอดเวลา สกินชิปตลอดเวลา นี่คือของหนู ใครจะโดนตัวแม่ หอมแม่ไม่ได้เลย เขาเลยห่วงมาก เคยแวบนึง บล็อกแทบไม่ทัน เขายังไม่เข้าใจ